Hello everybody, welcome to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครูแบม อาจารย์วิภาดาสุทธิโรธค่ะ มาเรียนรู้ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษง่ายๆ ด้วยกันนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะคุณผู้ฟังในสัปดาห์นี้นะคะ กับหัวข้อเรื่องของไวยากรณ์เพื่อการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ TOEIC ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็สัปดาห์ก่อนๆ เราว่ากันด้วยเรื่องของ confusing word หรือคำที่ทำให้สับสนได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงคล้ายกัน สะกดคล้ายกัน ความหมายคล้ายกัน เรามีคำอธิบายให้ค่ะ ขออนุญาตทบทวนคำศัพท์จากสัปดาห์ก่อนกันสักเล็กน้อยดีกว่านะคะ คู่แรกค่ะ raise raise rise rise raise แล้วก็ rise นะคะ แปลว่าสูงขึ้นค่ะ ทำให้สูงขึ้น โดยที่ raise เนี่ยต้องการกรรม แต่ว่า rise ไม่ต้องการกรรมค่ะ คู่ที่สอง win gain win gain win ค่ะ ก็คือชนะนะคะ ใช้กับการแข่งขัน ในขณะที่ gain ค่ะ แปลว่าได้รับนะคะ ใช้กับการได้รับมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงิน น้ำหนักนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับตัวเลขค่ะ กลุ่มที่สามค่ะ เกี่ยวกับเงินเงินทองทอง เราพูดถึงคำว่า cash cash เงินที่เป็นธนบัตรหรือว่าเหรียญค่ะ change change เงินทอน currency currency สกุลเงิน money money เงินค่ะ ทั้งแบงก์แล้วก็เหรียญ คู่ที่สี่ค่ะ accept accept ที่สะกดด้วยตัว A นะคะ accept แล้วก็ except except สะกดด้วยตัว E ค่ะ accept ที่เป็นตัว A นะคะ หมายถึงรับมาค่ะ ในขณะที่ except ที่สะกดด้วยตัว E หมายถึงยกเว้น คู่ที่ห้าค่ะ affect affect A F F E C T affect เป็นคำกริยาค่ะ มีความหมายว่ามีอิทธิพลต่อ ในขณะที่ effect effect E F F E C T effect เป็นคำนามค่ะ มีความหมายว่าผลที่เกิดตามมา คู่ต่อไปคู่ที่หกค่ะ fee fee และ fare fare fee ค่ะหมายถึงราคาที่ต้องจ่ายเพื่อแลกกับการบริการ ในขณะที่ fare หมายถึงค่าโดยสารค่ะ คู่ที่เจ็ด say say และ tell tell สองคำนี้สามารถใช้สลับกันได้นะคะ โดยที่ say เนี่ยเน้นที่ผู้พูดว่าเป็นคนกล่าวบางอย่างออกมา ในขณะที่คำว่า tell เน้นสิ่งที่ถูกบอกกล่าวมาโดยใครบางคนนะคะ ความหมายใกล้เคียงกันมากๆ แล้วก็สามารถใช้แทนกันได้ค่ะ กลุ่มต่อไปกลุ่มที่แปดค่ะ insure insure assure assure ensure ensure คำแรก insure ค่ะหมายถึงรับประกัน assure ค่ะคำที่สองหมายถึงทำให้รู้สึกมั่นคง วางใจ ensure คำที่สามหมายถึงทำให้มั่นใจ แน่ใจ กลุ่มที่เก้าค่ะ เป็นกลุ่มที่เจ้าของภาษานะคะจะเขียนผิดบ่อยนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่สำหรับคนที่เรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาต่างประเทศ กลุ่มนี้นะคะคือคำว่า their ออกเสียงเหมือนกันหมดเลยนะคะ their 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 ตัวแรกนะคะ T H E I R their ใช้แสดงความเป็นเจ้าของค่ะ ในขณะที่ there T H E R E พูดถึงสถานที่ค่ะ ใช้คู่กับ verb to be และ their ตัวสุดท้าย T H E Y แล้วก็ apostrophe R E นะคะ เป็นตัวย่อของ they are นะคะ ออกเสียงว่า their เหมือนกันนะคะ เป็นประธานบวกกริยาค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าสับสนนะคะ ถึงแม้ว่าเสียงจะออกเหมือนกัน แต่ว่าเขียนออกมาไม่เหมือนกัน แล้วก็มีความหมายแตกต่างกันค่ะ คู่สุดท้ายค่ะคือ found found และ find find F O U N D found หมายถึง to establish นะคะ หมายถึงก่อตั้งค่ะ ในขณะที่ to find หมายถึง to discover ค้นพบนั่นเอง ทบทวนกันเรียบร้อยนะคะ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราเรียนไปสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังท่านไหน สนใจรับฟังรายการ Hello English ย้อนหลัง คุณผู้ฟังสามารถรับฟังได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต นะคะ สำหรับเนื้อหาของวันนี้ค่ะ ก็ยังคงเป็นเรื่องของ confusing words ครูแบมก็นำเอาคำศัพท์ที่มักจะทำให้สับสนนะคะ มาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะ จะได้ระมัดระวังเวลาที่เจอในข้อสอบ ครูแบมก็จะพยายามยกตัวอย่างเยอะๆนะคะ คุณผู้ฟังจะได้เห็นภาพชัดๆนะคะ แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันอย่างเข้าใจค่ะ หากคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ คู่แรกของวันนี้ค่ะ Loss loss L O S E loss To not have something anymore or to be unable to find something or not to win. To not have something anymore นะคะ ก็คือไม่มีสิ่งนั้นอีกต่อไปแล้ว นั่นแปลว่าหายไปแล้วค่ะ หรือว่า to be unable to find something ก็คือไม่สามารถหาเจอได้ นั่นก็แปลว่าหายเหมือนกันนะคะ หรือว่า to not win หรือว่า not to win นะคะ ก็คือแพ้ค่ะ ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะ คือคำว่า loose loose L O O S E loose loose ค่ะ เป็น adjective นะคะ มีความหมายว่า free ค่ะ เป็นอิสระ unattached unattached ไม่ยึดติดกับอะไร or not tight ก็คือหลวมๆนะคะ ไม่แน่น It is also a verb นะคะ มันสามารถเป็นคำกริยาได้ด้วยนะคะ มีความหมายว่า untie ก็คือแก้มัดนะคะ or let go of something let go of something ก็คือทำให้เป็นอิสระค่ะ คืออาจจะแก้มัดจากพันธนาการออกนะคะ นั่นคือ loose ค่ะ มีความหมายอยู่สองอย่างด้วยกันนะคะ เป็นอิสระไม่ยึดติดกับอะไร ว่าทำให้เป็นอิสระนั่นเอง มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ I do not want my football team to lose the game. I do not want my football team to lose the game. ฉันไม่อยากให้ทีมฟุตบอลของฉันแพ้ She will lose her money if she gambles with it. She will lose her money if she gambles with it. เธอจะเสียเงินแน่ๆ ถ้าเกิดว่าเธอเอาเงินนั้นไปเล่นการพนัน The door handle fell off because it was too loose. The door handle fell off because it was too loose. ที่จับประตูหลุดออกเพราะว่าน็อตหลวม A loose sweater feels very comfortable. A loose sweater feels very comfortable. เสื้อกันหนาวหลวมๆ ใส่สบายดีค่ะ ต่อไปคู่ที่สองค่ะ คู่ที่สองก็คือคำว่า resign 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 แบบแรกนะคะ เขียนติดกันค่ะ R E S I G N R E S I G N ก็คือไม่มี hyphen นะคะ without hyphen ความหมายก็คือ to quit your job and the S is pronounced like a Z นะก็คือ resign ออกเสียงเป็นตัว Z นะคะ จะมีเสียงสั่นนิดนึงบริเวณคอนะคะ คุณผู้ฟังลองออกเสียงตามดูค่ะคำว่า resign resign นะคะ ก็คือมีเสียงตัว Z นิดนึงนะคะ หมายถึงการลาออกจากงานที่ทำอยู่ค่ะ การลาออก แต่ถ้าเกิดว่า resign ตัวนี้นะคะ มี hyphen หรือว่ามีขีดคั่นตรงกลางนะคะ re ขีด sign นะคะ ความหมายจะเปลี่ยนไปค่ะ ความหมายจะหมายถึง to sign a contract again and it usually means that you've decided to stay in your current job นะคะ ก็คือ re-sign โดยที่ re มีความหมายว่าทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการที่เราเซ็นสัญญาซ้ำอีกครั้ง ได้ทำงานต่อที่เดิม หรือว่าการต่อสัญญานั่นเองนะคะ การออกเสียงตัว S ในคำว่า sign แบบที่มี hyphen จะออกเสียงเป็นเสียง S นะคะ ไม่ใช่เสียง Z เหมือนกับคำว่า resign อันนี้เป็น resign ปกตินะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ My boss didn't want to increase my salary, so I decided to resign. เจ้านายของฉันไม่อยากขึ้นเงินเดือนให้ ก็เลยตัดสินใจลาออก I love my current job, so I happily resigned for another year. ฉันเนี่ยรักงานของฉันมาก ก็เลยมีความสุขมากที่จะได้ต่อสัญญาอีกปีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคู่ที่สามค่ะ คู่ที่สามนะคะคือคำว่า advice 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 ตัวแรกนะคะ สะกดว่า A D V I C E A D V I C E advice advice นะคะ ตัว C ออกเสียงเป็น S นะคะ เป็นเสียงของตัว S เป็นคำนามค่ะ ความหมายก็คือการให้คำแนะนำนะคะ so you can give someone some advice นะคะ เป็นการให้คำแนะนำ ในขณะที่ advise advise A D V I S E นะคะ เสียงจะเป็นเสียงตัว Z ตัว Z นะคะ เป็น verb ค่ะ ในคำนี้นะคะ you can advise your friend the meaning of this two word is basically the same นะคะ ความหมายก็คือเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือการให้คำแนะนำนะคะ แต่ว่าเป็น noun หรือเป็น verb นั่นเอง มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ She advised me to invest my money more carefully. She advised me to invest my money more carefully. เธอแนะนำให้ฉันลงทุนอย่างระมัดระวังมากขึ้น My father gave me one piece of advice. Always be on time. My father gave me one piece of advice. Always be on time. พ่อของฉันเนี่ยให้คำแนะนำมาหนึ่งข้อ ก็คือจงตรงต่อเวลาเสมอค่ะ ต่อไปเป็นคู่ที่สี่ค่ะ คู่ที่สี่นะคะ คือคำว่า disinterested disinterested และคำว่า uninterested uninterested คำว่า disinterested นะคะ มีความหมายว่าเป็นกลางค่ะ ในภาษาอังกฤษนะคะ อธิบายความหมายว่า it is impartial, objective or not taking a side ในขณะที่ uninterested ค่ะ มีความหมายว่าไม่สนใจ มีความหมายว่า bored or not interested มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Sometimes a stranger can make a disinterested and fair decision more easily than a family member. Sometimes a stranger can make a disinterested and fair decision more easily than a family member. บางครั้งคนแปลกหน้า ก็เป็นกลางและตัดสินอย่างเป็นธรรมมากกว่าคนในครอบครัวกันเองเสียอีก The children wanted to play outside and were very uninterested in doing any studying. เด็กๆอยากออกไปเล่นข้างนอก และไม่สนใจเรียนหนังสือค่ะ He seemed uninterested in what was going on around him. He seemed uninterested in what was going on around him. เขาดูไม่สนใจเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นรอบๆตัวเขาค่ะ ต่อไปคู่ที่ห้าค่ะคุณผู้ฟัง คำนี้เป็นคำน่ารักนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยบางคนก็รู้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มักจะแกล้งเข้าใจผิดด้วยซ้ำไป นั่นก็คือคำว่า bear bear B E A R bear bear ในที่นี้นะคะ เราไม่ได้พูดถึง bear ที่เป็นคำนามค่ะ เพราะว่า bear ที่เป็นคำนามนะคะ หมายถึงหมีนะคะ หมี ในขณะที่ถ้าเป็น verb B E A R bear ที่เป็นคำกริยานะคะ ก็จะมีความหมายหลากหลายค่ะ ยกตัวอย่างเช่น to hold up or support a heavy weight อันนี้ก็หมายถึงการแบกของหนักนะคะ hold up or support a heavy weight หรืออีกความหมายหนึ่งค่ะ bear สามารถมีความหมายว่า to suffer or endure difficulties to suffer or endure difficulties ก็คือทุกข์ทรมานจากบางสิ่งบางอย่างค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะที่ออกเสียงว่า bear เหมือนกัน แต่สะกดว่า B A R E B A R E bare bare ในที่นี้นะคะเป็น adjective หรือว่าเป็นคำคุณศัพท์ค่ะ มีความหมายว่าเปลือยเปล่าค่ะ ในภาษาอังกฤษก็อธิบายว่า naked or uncovered or it can be a verb นะคะ สามารถเป็นคำกริยาได้ด้วยนะคะ มีความหมายว่า to uncover or to reveal to uncover or to reveal ก็คือการเปิดเผยค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น Don't stand on that old chair. It cannot bear your weight. Don't stand on that old chair. It cannot bear your weight. อย่ายืนบนเก้าอี้เก่าตัวนั้น เก้าอี้ตัวนี้รับน้ำหนักไม่ไหว I cannot bear to see my son in pain. I cannot bear to see my son in pain. ฉันไม่สามารถทนเห็นลูกชายเจ็บปวดได้ Visitors to the temple must not have bare arms or legs, so please wear long pants and a jacket. Visitors to the temple must not have bare arms or legs, so wear long pants and a jacket. ผู้ที่มาเที่ยววัดจะต้องไม่ใส่เสื้อเปลือยแขน หรือกางเกงขาสั้น ดังนั้นให้ใส่กางเกงขายาวกับเสื้อคลุมด้วยค่ะ I bared my arm to show them my new tattoo. I bared my arm to show them my new tattoo. ฉันเนี่ยเปลือยแขนหรือว่าเปิดเสื้อขึ้นนะคะ เพื่อที่จะอวดรอยสักอันใหม่ค่ะ ต่อไปเป็นคู่ที่หกค่ะ คู่ที่หกคือคำว่า further further และคำว่า farther farther คำว่า further ค่ะ สะกดว่า F U R T H E R F U R T H E R further further มีความหมายว่าไกลหรือว่าเพิ่มเติมค่ะ ใช้กับสิ่งของที่จับต้องไม่ได้ ในภาษาอังกฤษอธิบายความหมายว่า further is used for more abstract situations นะคะก็คือใช้กับอะไรที่จับต้องไม่ได้เป็น abstract นะคะ เป็นนามธรรม ในขณะที่ farther F A R T H E R F A R T H E R farther is used when we're talking about physical distance. Physical distance นะคะก็คือระยะทางที่สามารถมองเห็นได้ ดังนั้น farther จึงใช้กับระยะทางค่ะ มีความหมายว่าไกลออกไป มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ The human resources representative told me, if you have any further complaints, please tell me. If you have any further complaints, please tell me. ก็คือตัวแทนฝ่ายบุคคลเนี่ยบอกกับฉันว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อร้องเรียนเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งมาได้บอกมาได้ If you have any further questions, you can ask me at the end. If you have any further questions, you can ask me at the end. อันนี้ก็เป็นคำพูดของอาจารย์นะคะ อาจจะพูดว่าถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถถามคำถามตอนที่จบคาบเรียนได้ How much farther until we reach our destination? How much farther until we reach our destination? ก็อาจจะเป็นผู้โดยสารนะคะ ถามคนขับรถนะคะ ถามว่าอีกไกลไหมกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางของพวกเรา In a race, you might probably say, she ran farther and faster than him. She ran farther and faster than him. ในการแข่งขันคุณสามารถพูดได้ว่า เธอเนี่ยวิ่งได้ไกลกว่าและเร็วกว่าเขาค่ะ ต่อไปค่ะ คู่ที่เจ็ด คู่ที่เจ็ดนะคะ คือคำว่า hanged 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 ในที่นี้นะคะ มี ed ด้วยนะคะ คุณผู้ฟัง H A N G E D H A N G E D นะคะ อันนี้นะคะ มีความหมายว่าแขวนคอค่ะ มันคือ deadly exception นะคะ as in the past tense of hang ก็คือเป็น past tense ของคำว่า hang H A N G นะคะ hang ที่แปลว่าแขวนคอค่ะ Hang can also mean to execute a criminal by hanging them in a rope นะคะ ก็คือใช้เชือก rope นะคะ แขวนคอ ในขณะที่จริงๆแล้ว hang เนี่ยหมายถึงแขวนเฉยๆ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือส่วนมากแล้วเนี่ย hang ใช้กับการแขวนคอนะคะ ที่ทำให้ถึงแก่ความตาย ถ้าเกิดว่าเป็นการแขวนเฉยๆนะคะ เราจะใช้คำว่า hung ค่ะ H U N G hung นะคะ เป็น past tense ของ hang H A N G เนี่ยแหละนะคะ most of the time โดยส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงการแขวนสิ่งของทั่วๆไปนะคะ กริยาช่องที่สองของ hang จะเป็น hung แต่ถ้าพูดถึงการแขวนคอเพื่อให้ถึงแก่ความตายจะใช้ hanged ที่เติม ed ค่ะ ดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ I hung the painting on the wall and I hung my clothes on the clothesline. I hung the painting on the wall and I hung my clothes on the clothesline. ฉันแขวนภาพวาดไว้บนผนัง และแขวนเสื้อผ้าไว้ที่ราวตากผ้า The judge sentenced the murderer to be hanged. The judge sentences the murderer to be hanged. ผู้พิพากษาตัดสินให้ฆาตกรถูกลงโทษด้วยวิธีการแขวนคอ The criminal was hanged in the prison. The criminal was hanged in the prison. นักโทษถูกแขวนคอในคุกค่ะ จากตัวอย่างประโยคนะคะ คุณผู้ฟังจะพบว่า sentence นะคะ เป็นคำศัพท์ที่น่าสนใจอีกคำหนึ่งนะคะ sentence เนี่ยไม่ได้แปลว่าประโยคค่ะ S E N T E N C E สะกดเหมือนกันนะคะ แต่เมื่อทำหน้าที่เป็นคำกริยาแล้ว sentence จะมีความหมายว่าพิพากษานะคะ พิพากษาค่ะ ประธานที่จะสามารถใช้กับคำว่า sentence ได้นะคะ ก็จะต้องเป็น the judge นะคะ อาจจะเป็น the judge and jury นะคะ ก็คือผู้พิพากษาหรือว่าคณะลูกขุนค่ะ ที่ลงความเห็นว่าควรจะมีความผิดอย่างไร ต่อไปเป็นคู่ที่ แปด ค่ะ คู่ที่ แปด นะคะ คือคำว่า aisle aisle A I S L E A I S L E เสียง S จะไม่ออกเสียงนะ aisle จะมีความหมายว่าทางเดินค่ะ ในภาษาอังกฤษบอกว่า Aisle is a passageway between rows and seats in the building, such as a church, theater, or auditorium. Aisle is a passageway between rows and seats in a building, such as a church, theater, or auditorium. ก็คือเป็นทางเดินนะคะ ระหว่างทางเดินกับเก้าอี้นะคะ อาจจะเป็นในโบสถ์ ในโรงภาพยนตร์ หรือว่าในสถานที่ auditorium นะคะ อาจจะเป็นหอประชุม ส่วน aisle ที่ไม่มีตัว A ค่ะ I S L E I S L E นะคะ จะหมายถึงเกาะเล็กๆค่ะ an island usually a small one มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ The aisle was crowded with people looking for seats. The aisle was crowded with people looking for seats. ทางเดินเนี่ยคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่กำลังมองหาที่นั่งค่ะ The musical had actors dancing in the aisles. The musical has actors dancing in the aisles. ละครเพลงเรื่องนี้นะคะ มีนักแสดงมาเต้นรำไปตามทางเดินระหว่างที่นั่งด้วย The aisles in these stores seem to get smaller and smaller. The aisles in these stores seem to get smaller and smaller. ทางเดินในร้านค้าร้านนี้ดูเหมือนจะเล็กลงทุกวันทุกวัน The British Isle is a great place to visit. The British Isles is a great place to visit. เกาะอังกฤษเนี่ยเป็นสถานที่ที่น่าไปเยือน ต่อไปคู่ที่ เก้า ค่ะคำว่า altogether altogether แบบแรกนะคะคือ A L L เว้นวรรคแล้วก็ T O G E T H E R all together หมายความว่า everyone's together everything together ทุกคนทุกสิ่งด้วยกันทั้งหมดค่ะ ในขณะที่ all together แบบที่เขียนติดกัน A L T O G E T H E R A L T O G E T H E R มีความหมายว่า completely ค่ะ ก็คือทั้งหมดนั่นเลย เป็นหนึ่งอันเดียวกันนะคะ On the whole, all things are considered. มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ We went all together to the party. We went all together to the party. พวกเราทุกคนไป party ด้วยกันนะคะ all together แบบนี้นะคะ เขียนแยกกันค่ะ Some of the professor's lecture is altogether impossible to understand. Some of the professor's lecture is altogether impossible to understand. บางเลคเชอร์ของอาจารย์รวมๆแล้วเนี่ยไม่น่าจะเข้าใจได้เลย Altogether ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น adjective ค่ะ เป็น altogether ที่เขียนติดกัน It's less expensive to buy a computer part by part. You can save a few thousand baht altogether. It's less expensive to buy a computer part by part. You can save a few thousand baht altogether. มันราคาถูกกว่าที่จะซื้อชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์แยกกันรวมๆแล้วก็ประหยัดไปหลายพันเลย และคู่สุดท้ายค่ะคือคำว่า along A L O N G along เขียนติดกันนะคะ เป็น preposition ค่ะ มีความหมายว่าด้วย ในขณะที่ a long เขียนแยกกันนะคะ a เว้นวรรคแล้วก็ long นะคะ จะหมายถึงยาวค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น It is a long time until Friday. มันอีกตั้งนานกว่าจะถึงวันศุกร์นะคะ a long อันนี้ก็คือเขียนแยกกัน เป็น article a แล้วก็ long. We walked along the river bank. We walked along the river bank. เราเดินไปด้วยกันที่ริมแม่น้ำ อันนี้ก็เป็น along ที่เขียนติดกันค่ะ อันนี้ก็ใน part ของ listening การฟังก็อยากให้ตั้งใจฟังให้ดีว่า along ที่เราได้ยินเป็น along ประเภทไหนค่ะ จบกันไปเรียบร้อยนะคะสำหรับเรื่องของ confusing words ในวันนี้มีหลายคำเลยนะคะที่อาจจะทำให้เราสับสน ไม่ว่าจะจากการฟังหรือเรื่องของความหมายค่ะ ถ้าเกิดว่าเราพลาดไปใน part ของ listening แล้วแล้วก็เสียดายแย่เลยนะคะ เตรียมตัวกันไว้ก่อนดีกว่านะคะ ที่ครูแบมพูดทั้งหมดในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังสามารถรับฟังซ้ำหรือรับฟังตอนอื่นๆย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ moe radio thai dot net นะคะสำหรับวันนี้ครูแบมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครูแบม อาจารย์วิภาดาสุทธิโรจน์ค่ะ สวัสดีค่ะ